านอะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนแล้วก็ทิ้งตัวไปไม่เกิน10 วิจริงๆคือแบบว่า ไปเฝ้าพระอินทร์เลย <laughs> หลับยาวไปเลย พี่นุยังไม่ทราบครับน่าจะเจอกันคืนนี้เพราะว่านัดกันไปเจอที่สนามบอลเพราะว่าวันนี้พี่นัทตื่นมาก็ยังไม่ได้เจอใครเลยนะ <coughs> พักผ่อนบ้างเด้อครับผมก็ เห็นบอกอยู่ไม่ไหวจริงๆแบบว่าต้องขอโทษพี่เขาจริงๆคือแบบไม่ไหวจริงๆแล้วก็พอตื่นมาโทรไปแบบเสียงแบบพี่ผมแบบเพิ่งตื่นอะไรเงี้ย แต่คุณแม่ใหม่กับพ่อนึกเขาออกไปก็เบาใจละ แม่ใหม่ออกไปคุยก็ทุกอย่างก็จบอยู่แล้วนะครับ พักผ่อนมากนะครับคุณครับมันก็จัดการอะไรหลายอย่างครับอะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนอะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนอย่างตอนเนี้ยนะจัดการอะไรหลายอย่างเกือบเสร็จหมดแล้วล่ะเกือบจะเสร็จหมดเกือบหมดละเมื่อเช้าก็ได้เคลียร์บางอย่าง เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวมานั่งไลฟ์นั่งพูดคุยกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ค่อยไป ไปนะไปเตะบอลนะวันนี้เราอยู่ในชุดบอลนะทุกคนพร้อมเตะ กินครับช่วงวันนี้ก็กินวิตามินเยอะอยู่แล้วก็กินกูต้าด้วยกินอะไรหลายอย่างกินเยอะมากสวัสดีครับคุณเมย์ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไปกำแพงวันเมฆอ๋อครับผม รอเชียร์เพลงแต่บอลรอเลยรอเลย แล้วก็จะรอดูนะว่าใครจะเป็นคนไลฟ์แล้วก็ใครจะอัดฉีดก็เชิญนะจ๊ะโอ๊ตเนี่ยเห็นไหมกำลังพูดอยู่ถึงคำว่าอัดฉีดเลยผมจะเตะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> สวัสดีพี่พิมพ์ใจด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ บางทีเราแค่อยากจะบอกว่า อะไรที่เป็นการตื่นนอนตอนเช้าๆเนี่ยมันช่างไม่เหมาะกับ เราเหลือเกินแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ ต้องทำเนาะไม่งั้นมันก็ไม่ทันการก็ต้องตื่นไป แล้วฝากทุกคนด้วยนะครับคุณสามารถซื้อกลุ่มปิดกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมกลุ่มปิดเราเหลือเวลาอีกแค่6วันนะครับหลังจากนั้นพวกคุณจะเข้ากลุ่มปิดกันไม่ได้แล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม รักต้องใช้ใจไม่ใช่ต้องใช้ อยากให้มาเล่นสิงห์บุรีอยากไปเหมือนกันครับสิงห์บุรีเป็นที่ที่สนุกนะครับอันนี้ต้องบอกตรงว่าอย่างงานล่าสุดที่ไปเล่นนะสนุกมาก เจอจริงครั้งแรกหล่อมากอุ้ยขอบคุณครับ แหมชมขนาดนี้ครับผมก็เขินแย่เลยมาชมอะไรกันขนาด